สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะเราพบกันอีกครั้งนะคะกับร้าน เคเอสแทรกเตอร์อำเภอหนองกี่จังหวัดบุรีรัมย์ในช่องน้องเกรช เคเอสแทรกเตอร์นะคะ วันนี้ขออนุญาตรายงานสถานการณ์ ความเป็นไปของร้านนะคะ ก็บรรยากาศช่วงนี้ค่ะฝนตกทุกวันนะคะฝนตกทุกวันเลยนะคะ พื้นที่ของร้านเราก็จะเฉอะแฉะไปสักนิดนึงนะคะ ด้วยความเป็นห่วงเป็นใยนะคะฝนตกทุกวันเราก็เป็นห่วงเป็นใยเกษตรกรทุกๆท่านนะคะ ทั้งทำนาทำไร่ทำสวนนะคะลูกค้าท่านใดเกษตรกรท่านใดที่กำลังสนใจอยากได้รถนะคะสำหรับไปไถหว่านนะคะ ก็ได้นะคะร้าน เคเอสแทรกเตอร์ยินดีต้อนรับท่านเสมอนะคะฝนตกช่วงนี้ต้องทำให้มันทันแล้วนะเนาะนะทันฝนหน่อยนะคะด้วยความเป็นห่วงนะมองหารถรุ่นไหนยี่ห้อไหนนะคะ ลูกค้าสามารถเข้ามาดูมาชมกันได้ค่ะ ร้าน KS ของเรายินดีต้อนรับทุกๆท่านนะคะ หรือจะโทรสอบถามกันเข้ามาได้ค่ะ 0892832911 นะคะ 0892832911 หรือจะเป็น 0611146755 มาแล้วจะไม่ผิดหวังนะคะ ไม่ผิดหวังจริงๆ มีรถแทบทุกรุ่นทุกยี่ห้อให้ลูกค้าเลยนะคะ มาพูดมาสอบถามมาคุยกันได้ค่ะ ร้านเรายินดีต้อนรับทุกท่านเลยนะคะ สถานการณ์ช่วงนี้นะเกษตรกร ต้องยอมรับว่านะคะต้องทำให้ทันและ นะไถหว่านให้ทันแล้วช่วงนี้นะ เดี๋ยวก็มาอีกแล้วนะคะเย็นๆนี่นะบรรยากาศข้างๆร้านของเรานะคะ ความเป็นไปของร้านเราเรา หารถมาให้กับลูกค้าทุกๆท่านที่สนใจอยู่นะคะ สนใจรุ่นไหนโทรเข้ามากันได้ค่ะ มาพูดคุยกันได้นะ หรือลูกค้าจะมา ขับขี่มาลองนะ ที่ร้าน KS ของเราก็ได้นะคะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเสมอ มีทุกรุ่นค่ะนะคะ มีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะคะยันมานิวฮอลแลนด์นะคะเอซิกินะคะคูโบต้า เริ่มตั้งแต่คันเล็กๆนะคะ B 2140นะคะสำหรับข้อลองอ้อย32รถเดิมๆนะ แบบเก็บงานแล้วแบบเดิมๆ มีให้ลูกค้าเลือกทุกสิ่งทุกอย่างนะคะเบ็ดเสร็จจบที่ร้านเราได้พร้อมอุปกรณ์ต่อพ่วงนะคะ ทั้งโรตารี่ผานพวนผานบุกเบิกนะลูกค้ามาไม่ผิดหวังนะคะ อุปกรณ์3ชิ้นไปพร้อมกันได้เลย พร้อมจะส่งฟรี300 กิโล นะ โทรเข้ามาสอบถามกันได้ค่ะ 0892832911 0611146755 อันนี้เฉพาะข้างๆร้านนะคะ บรรยากาศร้านเรานะคะ ความเป็นห่วงเป็นใยลูกค้าทุกๆท่านนะคะ มาด่วนๆกันได้เลยนะคะเงินสดเงินผ่อนโทรเข้ามาสอบถามกันได้ อยากได้รุ่นไหนยี่ห้อไหนโทรเข้ามาคุยกันได้นะคะ สำหรับวันนี้ขอบพระคุณลูกค้าที่น่ารักมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ